นี่กำลังจะตักขายครับอันนี้แกงอะไรครับแม่ อันนี้แกงขี้เหล็กครับ นี่ครับตักใส่ถุงไว้ อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับแม่ แกงขี้เหล็กถุง30ครับ นี่ครับ ลูกค้าเข้าร้านแล้วยังไม่เสร็จดีเลยครับ อันนี้ยังไม่เสร็จดีครับลูกค้าเริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวร้านข้าวแกงแม่ครับ อยู่ในซอยโยซ่านี่ครับดูดิฮะ กับข้าวมีหลายอย่างเลยครับ ดูครับ อันนี้คือแพ็คสำเร็จรูปแล้วครับ นี่ฮะ อันนี้ หน่อไม้ผัดไก่ครับนี่ฮะ พริกแกงผัดหมูชิ้นฮะ นี่ฮะ ปลาดุกทอดกรอบผัดชา ไข่พะโล้ฮะ แกงขี้เหล็ก ขนมหวานก็มีครับ นี่ฮะ ร้านเดียวครับอยู่ในซอยโยซ่าครับ ขายดีครับขายหมดทุกวันนะไก่ทอดก็มีครับนี่ฮะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ นี่ฮะ มารีวิวให้ดูครับ ขายหมดทุกวันครับกับข้าววันละ 5-6 อย่างครับ เนี่ย มีไข่พะโล้ครับอีกหนึ่งเมนูที่น่าอร่อยครับ ไข่พะโล้ถุงขนาดนี้แม่ขายเท่าไหร่ครับ
30 บาท
โอ้โหครับคุ้มมากครับ ไข่2 ใบ เต้าหู้แล้วก็ไก่หนึ่งน่องครับ คุ้มมากครับ นี่ครับ ดูชัดๆอีกทีครับว่ามีอะไรบ้าง วันนี้มารีวิวร้านแม่ครับร้านขายข้าวแกงครับ อยู่ในซอยครับ ดูแม่ทำไปด้วยครับ อันนี้คือเมนูผัดฉ่าปลาดุกทอดครับ อันนี้คือผัดพริกเสร็จแล้วก็เอามาราดที่ตัวปลา ดุกที่เราทอดไปแล้วครับ นะ นะ นี่ครับแม่ ผู้ทำครับ ดูครับสีสันน่าทานมากครับ ปลาดุกทอดกรอบผัดชา ครัวแม่วันครับ นี่อีกหนึ่งเมนูครับ นี่เมนูอะไรครับแม่
ผัดหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
ผัดหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับ นี่ใส่พริกแกงครับ หมูสามชั้นครับ ผัดใส่พริกดูน่ากินทีเดียวครับ ปรุงรสครับ ซอสปรุงรส
แล้วเถียงก็ว่าใครไปหน่อย
ตามด้วยน้ำตาล ผงชูรส ผงปรุงรส
เกลือ
ตามด้วยเกลือครับ แค่เห็นหมูสามชั้นผัดกับพริกแกงนี่ก็น่ากินมากแล้วครับ ตามด้วยใบมะกรูด ตามด้วยหน่อไม้เหลืองที่ต้มไปแล้ว เมนูนี้เด็ดครับ อร่อยแน่นอน เสร็จแล้วครับ หน้าตาดูดีเลยทีเดียวครับสีสันสวยงามมากครับ น่ากินมากครับ มาต่อกันอีกหนึ่งเมนูครับนี่เมนูอะไรครับแม่
ผัดพริกแกงถั่วใส่หมู เนื้อแดง
อันนี้ผัดพริกแกงถั่วใส่หมูเนื้อแดงครับไม่ใช่หมูสามชั้นครับหมูเนื้อแดงครับ อันนี้ใช้พริกแกงละเอียด
แกงหยาบ
เอาพริกแกงหยาบครับอันนี้ใช้พริกแกงหยาบ
ยอดหอมมากเลยครับ ตอนเย็นเอา50 บาท
เห็นไหม ผัดยังไม่เสร็จเลยครับมีลูกค้ามาจองแล้วครับ การันตีความอร่อยครับ
อร่อยจริงครับร้านเนี้ยขายมานมนานแล้ว
ครับ ครับเนี่ยครับ
กี่ปีแล้ว
เสียงจากลูกค้ายืนยันครับ
ครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับผม
โอเคครับ
ยอดกินทุกวันเลยครับ
ครับผม ครับแน่นอนครับ
กินทุกวัน
ครับแต่ละเมนูที่สีสันหน้าตาสวยทีเดียวครับ น่ากินมาก แล้วก็มาอีกหนึ่งเมนูครับอันนี้เมนูอะไรครับแม่
นี่อะไรวะ น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องครับ ใส่หมูครับ
หมูสับ
หมูสับ
เตาข้างนี้มันก็แรง
หมูกับมะเขือเทศก็รวมกันครับ
คือจะทนไม่ได้แหละกินเลย
น่ากินทีเดียวครับน้ำพริกอ่องหมูสับ น้ำพริกอ่องนี่คือจะเคี่ยวให้มะเขือมันเปื่อยนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับน้ำพริกอ่อง สีสันหน้าตาน่ากินมากครับ สีสวยงาม ถึงหม้อนี้แกงส้มครับแกงส้มผักรวมกุ้ง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยครับ แกงส้ม ผักรวมกุ้งครับ
กุ้งใหญ่
น่าอร่อยมากครับ นะใส่กุ้งสดๆนะเนี่ย อร่อยทีเดียวครับเมนูนี้
ต้มข้าวต้ม
อันนี้เมนูไก่ทอดครับ นี่ฮะ ไก่ทอด นี่ครับไก่ทอดเหลืองกรอบน่ากินมากเลยครับ น้ำมันใหม่ๆครับนี่ครับ นี่ไก่ทอดครับ เหลืองหน้ากรอบมากเหลืองกรอบมากครับ สีสวยมากครับ ลูกค้ามาอีกแล้วครับ
อะไรล่ะ ก็อยากกินพะโล้ก็อยากกินแกงด้วยแหละแต่มีคนเดียว ก็ได้ถุงเดียว เอาขี้เหล็กดีกว่า
เดี๋ยวไปสองอย่างนี้
สองอย่างกินไม่หมด
เหลือไว้พรุ่งนี้ด้วย